ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องติดตามสิมือใหม่นะ วันนี้ก็ อ่ารีวิวผลงานสำหรับการเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นนะ ซึ่งเจาะไปเมื่อวานนี้อ่าผล ผลลัพธ์ออกมาคือ ไม่ประสบความสำเร็จ ติดขัดประการใดก็ อ่ารับชม ในคลิปนะครับผม ติดขัดแค่จุดเล็กๆเอง แต่ก่อนอื่นก็ก่อนจะไปชมคลิปก็อ่าฝาก กดไลค์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็คือเป็นชุด ที่สร้างขึ้นเองนะ เจาะบ่อบาดาลน้ำตื้น ก็ ทำการรื้อ รื้อเก็บแล้ว ก็ คงไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็นี่ไงบ่อที่เจาะก็ปิด ปิดปากบ่อไว้ แต่ยังไม่ได้กลบนะ เพราะว่า อ่ามัน ต้อง แก้งานอีกหน่อย แก้งานก็คือ จ้างเขามาเจาะ อ่า อย่างที่บอกนะ คือ ปัญหาที่ทำให้ไม่สำเร็จนะ เจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นไม่สำเร็จ ก็เนี้ยเจาะไปเจอทรายขาวแล้วนะ ทรายน้ำ อ่า เจาะ อันนี้ความลึกที่ สิบสามเมตรนะ สิบสามเมตร ก็จะเจอพวกทราย ทรายขาวประมาณเนี้ย ครับผม ก็ ปัญหาที่ อ่า ทำการเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นของผมนะ ไม่สำเร็จนะ ก็คือ หนึ่ง เราเจาะไปที่ สิบสาม เมตรแล้ว ไปเจอชั้นทรายแล้ว เจอชั้นทราย แต่ความจริงเจอชั้นทรายตั้งแต่ เมตรที่ สิบสอง แล้วแหละ แล้วก็ดันไปที่ สิบสาม เมตร แล้วคราวนี้มัน อ่า ปั๊มไดโว ปั๊มแช่ของผมอะ มัน พอเจาะลึกไปปุ๊บ แรงดันน้ำตรงปลายมัน มันไม่แรงละ มันจะ ไม่สามารถดัน ดันทรายขึ้นมาได้เต็มที่นะ แล้วก็บวกกับก้านเจาะที่ผมทำขึ้นใหม่เป็นเหล็กสตรีม รู รูในอะ มันเล็กไปอีก เลยทำให้ อ่า การไหลของน้ำมัน ไม่แรง บวกกับปั๊มไม่แรงไปอีก เลยทำให้การเจาะลึกลงไปอีกที่ ที่สิบห้าเมตรอะ มัน มันทำให้ชั้นทรายมันไป ทรายออกไม่เต็ม แล้วมันก็ไปทับกับหัวเจาะ หัวเจาะนะ ทำให้ มัน หมุนไม่ได้ มันแน่นไปหมดอ่ะ เนี่ยสำหรับ ท่อเตรียมมานะ สี่ สี่ท่อน แต่ จะถามว่าที่ผมเจาะเนี่ยมัน เจาะจุดนี้นะ เพื่อที่ผมจะเอา น้ำจาก บ่อบ่อบาดาลอะ มาเติม ในนี้ในบ่อดินนี้ คือบ่อดินนี้ก็คือปัญหาคือตอนแรกมันเก็บน้ำไม่อยู่ เก็บน้ำไม่อยู่ก็ทำการให้ ว่าจ้างไมโครมาทำการอ่าปั้น ปั้นแนวดินเนี่ยนะปั้นคันดินนะใหม่ ของเดิมก็คือ ผมไม่ได้ปั้นคันแล้วก็ บ่อเก็บน้ำไม่อยู่ด้วยแล้วก็ อ่าว่าจ้างไมโครมาทำการซ่อมแซมบ่อใหม่แล้วก็ จะเจาะบ่อจุดนู้น เพื่อที่จะมาเติมน้ำในนี้ให้เติมแบบ จะทำเป็นแบบออโต้เป็นลูกลอยนะ อ่าสวิตช์ออโต้ไปถึงปั๊มเสมอเพื่อที่จะ อ่าพอน้ำยุบก็เติมน้ำยุบก็เติมออโต้เพราะว่ามัน มันบ่อเก็บน้ำไม่อยู่อ่ะก็คือต้องลองดูเติมน้ำเรื่อยๆ อ่าวิธี แรกนะที่ผมทำก็คือ เอาขี้วัวนะ หย่อนหย่อน เทลงไปก้นบ่อนะ ก็ตอนนี้ อ่าเทลงไปยี่สิบกระสอบ ซื้อเข้ามากระสอบละยี่สิบบาท เป็นขี้ควาย ก็ วิธีแรกไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะ ถ้าวิธีแรกไม่สำเร็จก็ ใช้วิธีที่สอง เป็นสารอุด อ่าบ่อนะสารอุดบ่อ อ่ากิโลละเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทได้มั้ง ใน Lazada นะ ถ้าวิธีที่สองใช้สารอุดบ่อมันไม่สำเร็จก็คงจะต้อง ปูผ้ายางอะวิธีที่สาม แต่วิธีที่สามต้นทุน ต้นทุนแพงหน่อย อ่าตอนนี้เรามาว่าเรื่องบ่อบาดาลกันต่อนะคือ เจาะไปที่สิบสามเมตรเนี่ยเจอชั้นน้ำชั้นทรายแล้วนะ ถ้าจะเอาเป็นน้ำ ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ ก็น่าจะพอนะผมว่าน่าจะพอนะแต่ทีนี้ ที่ ไม่อยากจะลง อ่านู่นนะ จุดนู้นนะเป็น อ่า พี วี ซี สามนิ้ว ที่ไม่อยากจะเอา ตัวนี้ลงก็คือผมจะหย่อนปั๊มไปปั๊ม submerse อ่ะ มันปั๊ม submerse มันขนาดหนึ่ง เอช พี ท่อน้ำออก นิ้วครึ่ง ก็คือกลัวว่าพอมันไม่ได้เจาะไปถึงชั้น ที่สิบห้าเมตรอ่ะคือให้ผ่านชั้นทรายน้ำไป จบที่สิบห้าเมตรอ่ะตามกฎหมายนะคือเราไม่ต้องไปขออนุญาต เจาะบ่อบาดาลเราเจาะไม่เกินสิบห้าเมตร ก็ ที่ไม่อยากหย่อนไปคือกลัวว่ามันพอเราหย่อน พี วี ซี อ่าหน้าสามลงไปเนี่ย ถ้าเกิด ปั๊ม submerse มันดูดน้ำมาแล้วน้ำมันซึมผ่านมาไม่ทัน กับ ปั๊ม submerse ที่มันดูดน้ำขึ้นมา มันจะทำให้น้ำแห้ง น้ำบ่อแห้งแล้วมันจะอ่า อันตรายกับทำให้ปั๊ม submerse ไหม้ได้ แล้วก็อีกอย่างมัน มันไม่ตอบโจทย์เลยด้วย เราต้องการน้ำต่อเนื่อง สำหรับสเปค ปั๊ม submerse แค่นี้นะ เพราะว่าเรามัน แค่เอาไว้ เนี่ยบรรยากาศ อ่า สวนผมนะ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ยัง ระบบน้ำยัง ไม่สมบูรณ์ ไอ้ ที่ใช้น้ำทุกวันนี้นะ ก็คือเป็นน้ำคลอง อ่า ต่อจาก คลอง ผ่านที่เขา ก็คือทำการเช่า เช่าที่เขา เช่าเป็นรายปี เพื่อที่ เราจะฝังท่อ ฝังท่อไป เอาน้ำคลองมา น้ำคลองก็ อยู่ห่างจากที่ผมไปประมาณ อ่า ห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรได้ แต่เป็นที่ของ คนอื่นเขานะ เราก็ต้อง อยากได้น้ำก็ต้องทำการเช่า เช่าที่เขา อืม ก็ ฝั่งนู้นนะ แนว แนวตรงนู้นจะเป็นคลอง เป็นคลอง แล้ว อันนี้บ่อแรกนะที่ผมเจาะไว้ เป็น อ่า เป็นบ่อสองนิ้วนะ ก็คือ ก็มีน้ำแหละ แต่มันน้ำไม่ถึงกับเยอะหรอกนะ ถ้าใช้ อ่า ปั๊มดูดขึ้นมาก็น่าจะทัน เป็นเหมือนกับบ่อน้ำซึมอะตัวนี้ แต่ตอนนี้คือ ผมไปหัน ไปลงทุนกับบ่อใหม่ อ่า ก็คือบ่อนี้ก็ ก็ทิ้งไว้แหละ บ่อนี้ก็จบไปที่สิบสองเมตรนะ สิบสองเมตร ก็เจอ อ่า สาย สายน้ำออกมา ครับผม ก็บรรยากาศ บ้านสวนผมนะ ก็คือ ประมาณนี้ ก็เอาไว้ ตอบโจทย์ตอนวัยเกษียณ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ทุเรียน ทุเรียนปลูกไว้สอง สองเดือนกว่า สภาพ สภาพมัน แตกยอดนะ แต่ไม่รู้ว่ามัน จะตายหรือเปล่า ว่าใบเริ่มเหี่ยวแล้ว เกือบภาวนาให้มันรอดแล้วกัน ผม อ่า ส่วนเรื่อง บ่อบาดาลผมนะ ที่เจาะไว้นะก็คือ อ่า เห็นพ่อบอกว่าจะ มีช่างเจาะมือนะ เจาะมือแถวบ้าน เขารับจ้างเจาะอยู่ อ่า วาละ วาละห้าร้อยได้มั้ง ประมาณนั้น ก็เดี๋ยว เขามีปั๊มที่แรงนะ ปั๊มน้ำแรง แล้วท่อก้านเจาะ อ่า ท่อใหญ่หน่อย น่าจะดัน ทรายขึ้นมาได้ ส่วนเรื่องราคาก็ตามนั้น เรา ไม่ต่อราคา มันสายงานช่างใครสายงานช่างมันนะ ผมก็ ทำ ช่างแอร์ช่างไฟเหมือนกัน เลยเรื่องราคาก็คือ เขาเอาเท่าไหร่ก็ต้องว่าตามนั้น แต่ ช่างเจาะบาดาลยังว่ามันก็มีทั้งเจาะเครื่องเจาะกระแทกใช่ป่ะเจาะลม แล้วก็เจาะมือ เรางบเรา เหมาะสำหรับ ช่างเจาะมือเราก็ต้องว่าจ้าง ช่างเจาะมือนะ ส่วนเรื่องราคา เขาก็คงคำนวณมาแล้วแหละว่าเขาคิดราคานี้ได้กำไร ส่วนเราเป็นคนจ่ายตังก็ มีงบเท่านี้ เราก็ต้อง จ้างช่างในราคานี้ แต่เรา ไม่มีการต่อราคาเขา ก็ตามงบนะ ถ้ามีงบเยอะก็เธอจ้าง จ้างเครื่องมาเจาะมันก็ได้งะได้น้ำไว แต่ ถ้าเครื่องเจาะนี่มันก็ต้องไปขออนุญาตเจาะบ่อบาดาลนี่กันนะพวกส่วนมากเครื่องเครื่องเจาะนี่ น้อยน้อยช่างนะที่จะเจาะให้แค่ อ่าสิบห้าเมตรสิบหกเมตรเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เขาลงเครื่องทีนึงเขาก็ต้องเหมือนกับ อ่าเจาะ เจาะเอาจำนวน วานิดนึงให้คุ้ม อ่าค่าตั้งเครื่องเขาหน่อย ก็ ยังไงก็ อ่าฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ มี ทำคลิปรีวิวมาให้ชม กัน เรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ